New Drive Thru อยากกินเหมือนกินร้าน ก็เลยกินในรถหน้าร้านมันซะเลย ลุย วันนี้เราโชคดีมากครับ ได้อาจารย์นิกกี้ คือผมอยากจะตอบแทน
ครับ ขอบคุณมากครับคุณนิวครับ
คุณนิกกี้ที่ทำให้ผมเนี่ยมียอด
ครับ
sub เกิน 10,000
ขอบคุณมากครับ
ผมก็เลยชวนนิกกี้มาขอบคุณ
ผมก็จะตอบแทนคุณเพราะว่าคุณพาแป้งโกะมาขึ้นรถผมไง
นั่นแหละครับนั่นคื
ผมก็เลยมาขึ้นรถคุณให้ครับ
อสิ่งที่ผมตอบแทนให้กับคุณนิกกี้นะครับ FC พาสาวน่ารักไหมครับ
ขอบคุณมากครับคุณนิวครับ น่ารักครับ
ขึ้นมาอยู่บนรถป๊อต
แม่โกะน่ารักนะดูนิสัยดีนะ
แต่ผมไม่รู้สึกว่าป๊อตแม่งสบายเลย
ก็มึงนั่งข้างหลังอ่ะมึงจะสบายได้ไง
แล้วนี่ผมจะพาคุณไปซื้อกาแฟเนี่ย
อยากกินเพราะว่ากินร้านแป้งโกะมันกินอาหารคาวครับแต่ไม่ได้กินกาแฟครับ
ได้ทรูหน่อย มึงชอบเที่ยวป่ะ
เที่ยวเมืองนอก
เที่ยวแบบเมืองนอกเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
กูไปได้เว้ยแต่ว่ากูเป็นคนเฉยๆกับทุกสิ่งเว้ยนิว
หรอไม่มีอะไรพิเศษเลยเหรอ
กูเป็นคนที่แบบว่าไม่พิศวาสครับ
ไม่พิศวาส
แบบว่า คือเอาง่ายตั้งแต่ไปเมืองนอกมามีครั้งเดียวที่ผมเห็นแล้วแบบว่าน้ำตาผมไหลคือผมเหยียบโอลด์แทรฟฟอร์ดเว้ย
คือ อ๋อคือวันนั้นน่ะเหรอที่เจอด้วยกันเหรอ
คือก่อนหน้านั้นเว้ย
ก่อนนั้นเคยไปมาแล้ว
คือวันนั้นนี่คือครั้งที่3เนี่ยที่ไปแต่ว่า
ร้องไห้เพราะอะไรเพราะทีมตกต่ำตอนนี้
เป๋าตังกูหายตอนไปนั่นน่ะโจรขโมยคือเป็นความฝันผมไงแล้วตอนนั้นครั้งแรกเลยที่ผมไปอังกฤษผมไปทัวร์คือ plan ไปโอลด์แทรฟฟอร์ดมันไม่มีเว้ยแต่ผมมันรู้จักกับเจ้าของทัวร์ผมก็เลยขอเขาแวะแป๊บเดียวเพื่อที่จะแบบ
ขอเหยียบโอลด์แทรฟฟอร์ดขอเห็นด้วยตาตัวเอง
คือมันผ่านแล้วไอ้เหี้ยคือเขาลงไปสกอตแลนด์ไงแล้วลงมาจะมาลอนดอนน่ะแม่งผ่านแมนเชสเตอร์ขอหน่อยด้วยผ่านแล้วเหี้ยขอไปแบบเหยียบโอลด์แทรฟฟอร์ดหน่อยวะ
ผ่านแมนเชสเตอร์ เป็นไงแว็บแรก
ไอ้เหี้ยภาพมันกลับมาเว้ยมึงอาจจะชอบมึงอาจจะเป็นตอนเข้าแอนฟิลด์นะ
กูจะบอกเหมือนกันว่าแม่งเป็น feel แบบกูเข้าใจ feel เลยเว้ย
คือแบบว่าคือภาพตอนเด็กคือแบบไอ้เหี้ยเตะมุมตรงนี้เบ็คแฮมแม่งเปิดแต่ว่ายอกแม่งมอง
ใช่ แม่งอย่างนี้เลย
ไอ้เหี้ยภาพแม่งแบบว่า
แม่งมา
ผมไม่ได้แบบว่าพูดเพื่อเอาหล่อหรืออะไรนะแต่ภาพมันมาจริง
มันมาจริง
คือคนชอบบอลน่ะ
ผมก็เป็นแบบโอ้โหแบบตอนไปแอนฟิลด์อย่างเงี้ยแบบโอ้ยที่เขาแตะป้ายตรงนี้ไว้กูโอ้โห
ก่อนออกเจอหลาชอบแตะป้ายถูกป่ะ
แม่ง โอ้โหมันจะแบบแตะป้ายที่แอนฟิลด์อ่ะแบบโอ้โหแล้วไปแตะมานี่แบบ
แอนฟิลด์ อ่ะ เจอหลาชอบแตะ
โอ้โหโคตรแบบ feel แม่งได้มากอ่ะคอบอลนี่คือเข้าใจอ่ะแม่งคือเข้าใจอ่ะ
คือแต่ว่าผมมายอมรับอย่างนะแอนฟิลด์อ่ะบอลยุโรปแม่งน่ากลัวบอลยุโรปอ่ะถ้าไปเตะแอนฟิลด์อ่ะเขาเรียกแอนฟิลด์
ผมว่าได้เสียงเชียร์แม่งแบบ
night ถูกป่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ย
แม่งคือสุด
แม่งโหด
เอาก็บาซ่าเนี่ยแม่งเละเลยอ่ะ
ใครจะคิดนี่
2-3 ปีแล้วอ่ะ
โดน 4-0 นะ
กลับมาได้ปีก่อนนั้นก็บาซ่าก็ 3-0 ไม่เหรอก็กลับมาได้อีก
กลับมาได้
กลับได้หมดอ่ะ
ไม่เพราะว่าแอนฟิลด์เหมือนแบบเหมือนเป็นที่เดียวป่ะว่าเพราะว่าคนโบกธงป่ะ
จริงๆแอนฟิลด์มันเล็กเว้ย
เล็กป่ะ
มันเล็ก
เล็กโอลด์แทรฟฟอร์ดไหม
กว่าสนามอื่น เล็กกว่าแต่ว่าเสียงมันกังวานไงเพราะว่าแฟนบอลมันแน่น
ผมไม่เคยไปเลย เออ
แล้วมันเชียร์แบบพวก Scouser อะไรพวกนี้แล้วมันเชียร์ดังแล้วตอนผมเข้าไปดูนี่คือแบบแม่งกระหึ่มอ่ะ
อืม
แล้วมันปลุกใจเขาบอกมันปลุกใจแม่งเลยสุดมากแต่เข้าใจเลยคนบ้าบอลนี่แม่งคือแบบ
ผม ยังไม่เคยไปเลยแอนฟิลด์
สุดมาก
แต่อยากไปสักครั้งนะอยากไปแบบว่าดูแมนยูเจอลิเวอร์พูลอะไรเงี้ย
ผมไปแอนฟิลด์มา 3 รอบ ในแอนฟิลด์ก็น่าจะมันนะตอนนั้นที่เราไปคือดูในโอลด์แทรฟฟอร์ดไง
คุณมาดูแมนลิเวอร์พูลมาเจอแมนยู
ใช่วันนั้นแดงเดือดวันนั้น
ผมจะเซ็งวันนั้น 0-0 0-0 นี่อ่ะจะหลับกู
น่าเบื่อมากแม่งศูนย์ศูนย์ แม่งแบบ
เสียเวลาเลยวันนั้นนะ
คุณอุดอะวันนั้นอะ
ไอ้ที่มันสู้ไม่ได้
วันนั้นคุณอุดมากอะ
มันสู้ไม่ได้มันสู้ไม่ได้
แต่วันนั้นก็โทษที่ลิเวอร์พูลเหมือนกันแม่งเขาเจ็บแล้วก็ยังเปลี่ยนตัวตั้งแต่ครึ่งแรก 2-3 ตัว
อ่ะ อันนี้ย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ2ปีที่แล้ว
2ปีแล้ว2 ปีแล้ว
ผมมาบังเอิญไปอังกฤษแล้วก็ไปเจอคุณนิว
ใช่
คือเป็นปีที่ลิเวอร์พูลอ่ะ ลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้
ใช่
แล้วนัดนั้นนะทำให้มึงไม่ได้แชมป์ถ้ามึงชนะมึงได้แชมป์แล้ว
แต้มเกิน 100แต้ม ใช่เพราะแพ้แมนซิตี้แต้มเดียว
แต่ลิเวอร์พูลก็มาเอาแต้มเดียววันนั้นนะลิเวอร์พูลก็กะว่ามาเอาแต้มเดียว
ลิเวอร์พูลก็ไม่กล้าสู้วันนั้นอ่ะมันยอมรับ
แมนยูก็ไม่เอาเหมือนกัน
เรายอมรับแมนแมนอยู่แล้วว่าวันนั้นลิเวอร์พูลก็กลัว
เออ
คือผมว่าคล็อปอ่ะคล็อปกลัวแทฟฟอร์ดนะปีนี้ก็เหมือนกัน
ปีนี้แมนยูไม่แพ้นะโอลด์แทรฟฟอร์ด
ใช่ไงมาแพ้ที่แอนฟิลด์ใช่ไหม
แพ้แอนฟิลด์
แต่ว่าที่โอลด์แทฟฟอร์ดไม่แพ้คือแมนยูแบบเอามากก็ถ้าเกิดว่า
แต่กูว่าปีหน้าทีมกูสู้มึงได้นะ
ก็คือแบบดูดิถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้วัตฟอร์ดนะแมนยูจะเป็นทีมเดียวที่เสมอแย่งแต้มลิเวอร์พูลได้
ใช่
แม่งแบบโอ้โหแต่ผมไม่อยากได้อย่างนั้นนะผมภาวนานะว่าแบบเฮ้ยขอให้ลิเวอร์พูลเสมอสักทีวะ
มันเจ็บ มันรำคาญนะ
กูไม่อยากให้แบบไอ้เหี้ยมึงเสมอกูแมตช์เดียวมึงชนะ37 นัดมึงมาเสมอแมตช์นึงเนี่ยคือแม่งแบบยังไงก็คือคู่กัดกันอะแม่งสุดจริงเว้ยคู่นี้แม่งแต่คุณคิดว่าจะสู้ได้จริงเหรอ
อ่า แต่ผมว่าดีขึ้น
ก็ซื้อเยอะนี่ทุ่มเยอะนี่ปีนี้
ไม่ผมคิดว่าถ้าเกิดพร้อมนะถ้าป็อกบาเล่นกับบรูโน่
ผมชอบบรูโน่มากนะ
เออ
ผมยอมรับในฝีมือของบรูโน่เฟอร์นันเดสมาก
เก่งนะ
โคตรเก่งเลยเล่นโคตรดี
เล่นง่ายเล่นง่าย
ใช่เล่นบอลง่ายเล่นฉลาด
เล่นง่ายมากแล้วเล่นบอลไปหน้าตลอดไม่มีคืนกับหลังอะ
อืม
หาเรื่องไปข้างหน้า
อืม
ไม่กลัวแต่ลินการ์ดเหี้ยจริงว่ะ
ลินการ์ดที่คุณ search ดิสตาร์บัคอยู่ไหนวะเนี่ย
เออสตาร์บัค
มันมีสตาร์บัคไดทู
อันนี้คือแล้วคือรายการคุณนิวได้ทูใช่ไหม
ผมทำช่วงโควิดไงคือช่วงโควิดเนี่ยร้านอาหารมันกินไม่ได้ไงใช่ไหม
อ่า อ่า
มันเข้าไปกินที่ร้านไม่ได้แล้วผมอยากกินอาหารที่แบบเหมือนร้านอาหารที่สุดอะ
ซื้อไปแดกในรถ
แล้วก็ซื้อปุ๊บแล้วมากินในรถเลยจะได้เหมือนกินในร้านมากสุด
มันกดยังไงกู low tech เว้ยกูเล่นไม่เป็นเว้ยนิว
เอาจริงว่ากูก็ไม่เป็น
สตาร์บัควิภาวดีนะ
เอาเลยกู
มึงมาไกลแล้วเนี่ย
เดี๋ยวย้อนกลับ
ไม่น่าใช่นะเฮียนี่มัน16ไกลแล้วต้องยูเทิร์นกลับแล้วนี่
เฮ้ยนุ๊กมันอยู่ตรงไหนวะ
โอ้ยเฮียถึงดอนเมืองแล้วตอนนี้
อยู่ดอนเมืองแล้วโอเคเดี๋ยวกลับรถก่อน
วนกลับเลย
มันอยู่ฝั่งนู้นใช่ป่ะไอ้นิกกี้ดูไอจีสาวอยู่ไม่ว่าง
นะ
search
เออดูผู้หญิงอยู่
ในช่วงโควิดคุณทำอะไรบ้างครับ
ชักว่าวครับ
มันออกได้ไหมเนี่ยคุณ
ก็เดี๋ยวคุณไปพูดเลยคลิปนี้มีความจังไรความหยาบอะไรถึงหยาบที่สุดอะไร
ครับ ครับผมอยากที่สุดครับผมต้องเตือนไว้ก่อนต้องเตือนไว้ก่อน
กูก็ไปพูด มันไม่รู้ทำอะไรอ่ะเพื่อน
จริงผมว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะ
ผมไม่รู้จะทำอะไรวะก็คือออกไปถ่ายงานมั่งแต่ว่า
ก็น้อยมันก็ไม่เหมือนเดิมเนาะ
คือเมื่อก่อนอ่ะ30 วันอ่ะทำน้อยสุดเลยก็คือ25-26 วันนะ
คุณงานอย่างนั้นเลยนะพักแค่เดือนละแบบ 4-5 วันนี้เหรอ
ใช่ใช่เพื่อนแต่ว่านี่พักยาวเลยว่ะ
เหมือนกัน
พักยาวเลยอ่ะ
เดือนเมษาผมไม่ทำงานสักวัน
เวอร์กูเหมือนมึงอ่ะ
ทำงานสุดท้ายนี่คือแบบสิ้นเดือนมีนาจำได้
กูงานเดียวอ่ะ
สิ้นเดือนมีนาแล้วทั้งเดือนเมษาคือกิจวัตรกูเหมือนกันทุกวันเยอะ
แต่เราก็ต้องทำ YouTube นี่ถูกต้องแล้ว
ยูโรปีหน้าเบลเยียมผมเป็นแชมป์นะผมบอกเลยนะ
ไม่ได้หรอก
คุณอะไร
อังกฤษ
ผมเบลเยียมใครไปไกลกว่ากัน
เป็นเยี่ยมสิเฮีย
ใครไปไกลกว่ากันเอาเปล่า
เอาดิ
เบลเยียมกับอังกฤษ
อ่ะเอาพูดตรงนี้เลยพนันเลยเวลา
อะไร ว่าไงทำอะไร
การเลี้ยงชุดใหญ่อะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เอามึงจะเอาอะไรอะว่ามาเลย
ได้
เออ
อังกฤษเบลเยียมใครไปไกลกว่ากัน
ครับผม
โอมาเซ
เอามากระเสะมือหนึ่ง
โอมากาเซหนึ่งมื้อ เบลเยียมหรืออังกฤษใครไปไกลใครไปไกลกว่าในยูโร
ใครไปไกลกว่า จบยูโรไอสัตว์ไทยเลยเลี้ยง
จัดไป
มา
พาแม่งข้ามปีเลย
ได้ผมเอาโคบูได้เพื่อน
สวัสดีครับเอา cold brew หนึ่งแก้วครับผม
ใส่สลับว่านี่ที่ลาด้วยเพื่อน
ใส่
สลับว่านี่ลา
ไซรัปวานิลาครับผม
แก้วใหญ่เลยเพื่อน
แก้วใหญ่ครับผม
เอาตามผมเลย
แล้วก็เอา cold brew ทำให้ใส่น้ำตาล2แก้วครับ ครับผม ได้ทรูได้ทรู
วันนี้ผมขอเลี้ยงคุณบ้างเพราะครั้งที่แล้วคุณเลี้ยงหมูเตะผมแล้ว
ที่นี่ผมซื้อให้แป้งโกะเลยนะ
ไม่เป็นไรเลี้ยงผู้หญิงเลี้ยงได้เพราะแป้งโกะเขาก็เลี้ยงข้าวผมครั้งที่แล้วอันนี้ครับเบนเยียมมันมีใครดีวะตอนนี้
โอ้โหกูตัวเป็นโก
โอ้มันเริ่มหมดแล้ว
เซนเตอร์เนี่ยต้องเปลี่ยนเพราะว่ากอมปานีนี่แก่แล้ว
คอมพานีแวร์มาเล่นฟันตองเก้นแก่หมดแล้วแต่เริ่มแก่แล้วนะ
แต่มีแฟน มาเล่นนี่แก่แล้วมีแฟนทองเก้นได้อยู่แฟนทองเก้นได้อยู่ เดี๋ยวคุณรอดูคุณยังเอาอีกเหรอ
อันนี้คือมีสลับป่ะครับ
อันนี้ใส่หลับครับใส่หลับแก้วใหญ่ของคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ประมาณหนึ่งว่ะ
สวยแล้วว่ะ
อะไรวะเพื่อนลืมอะไร
กูลืมคิดไปว่าเบนเยียมแม่งเริ่มแก่แล้วว่ะ
แก่แล้วมันหมดแล้วเบนเยียมอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
อาซาก็ไม่ได้ดีแล้ว
อาซามันอ้วนนะช่วงเนี้ย
อ้วนมากมันอยู่มาดริดมันเล่นไม่ได้ว่ะ
มันอ้วนเลยอ่ะ
คนมาดริดแม่งจบเยอะเยอะนะ
เยอะมันไม่ควรไปตอนมันไปนี่ผมเซ็งมาก
เจ้าอย่ายีอย่างเดียวเลยนะ
กูไม่เคยไปเกาหลีเว้ยนี่คือคนแม่งแบบทุกคนจะงงหมดเลยว่ากูเคยไปไม่รู้กี่ประเทศแล้วแต่ไม่เคยไปเกาหลี
เพราะเกาหลีมันเป็นประเทศแบบแมสมากอ่ะ
ผมเลยคิดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวผมค่อยไปก็ได้มันใกล้ไง แก่ๆหรืออะไรเงี้ยค่อยไปก็ได้ขออะไรที่มันยากๆก่อน
เพราะส่วนมากคนไทยถ้าจะไปก็ญี่ปุ่นเกาหลีก่อนถูกป่ะ
แต่ญี่ปุ่นนี่ผมชอบ
ญี่ปุ่นก็ดี
ไปกินนู่นนี่นั่นสวย
ดีมากญี่ปุ่นดีมาก
อากาศมันดีด้วยแหละสบายทุกอย่างมัน perfect หมด
แต่ปกติกินมันกินเหล้าป่ะ
กิน ผมชอบโซจู
และ โซจู
โซจูนี่กินสนุกผมชอบสาเกด้วยเขาเรื่องของญี่ปุ่นนะ
คุณต้องไปนี่ก่อนเกาหลีก่อนมานั่งกินโซจูก่อน
ถ้าเกาหลีนี่ถิ่นคุณเนี่ยผมต้องไปเนี่ย
เผาเครื่อง อะไรนะ
คุณต้องพาผมไปนะเกาหลีเนี่ย
ก็โอ้ได้
เกาหลีนี่ผมว่าคุณ
แต่ผมก็ไม่ได้คล่องแต่สนุกเว้ยไปแต่แก๊งผู้ชายนะโอ้โห
ไปหาหญิงที่นู่น
พูดตรงๆเลยเพราะว่าวัฒนธรรมบ้านเขาคือเราไปเปิดโต๊ะแล้วเดี๋ยวคนเกาหลีเขาก็จะวนมานั่งกินกับเราอยู่แล้ว
อ่า อ่า อ๋อวัฒนธรรมเกาหลีเป็นไงอยากรู้อยากรู้อยากรู้
คือที่ผมไปแม่งแปลกมากเลยเพื่อนผมไปชื่ออะไรวะกังนำเล้าเว้ย
อ่า อ่า
แต่ไม่ใช่เล้าที่มีเด็กเล้านะเพื่อนเป็นร้านดีๆเลยอ่ะผู้ชายแบบเราต้องไปเปิดโต๊ะ
อ่า อ่า
และผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะมาแต่เขาไม่ได้เปิดโต๊ะนะ
อ่า อ่า
เขาก็จะมานั่งกับโต๊ะกับเพื่อนเขาแต่ว่าที่เขามานั่งกับเพื่อนเขาอะก็จะมีพวกพนักงานเสิร์ฟอะ
อ่า อ่า
เอาแขกเหล่านั้นอะมานั่งกับเรา15 นาทีเว้ยใช่
อ๋อ คือไม่ใช่เด็กเราไม่ใช่อะไรเขามาเที่ยวเหมือนกัน
คือเขาไม่ใช่เด็กเราเขาเป็นแขก เขาเป็นแขกเหมือนกัน
แต่พามานั่งโต๊ะเดียวกับเรา
แต่เขาพนักงานอะจะพาเชิญเขาอะมานั่งโต๊ะเดียวกับเราพอเราเปิดโต๊ะแล้วก็
แต่ผู้หญิงเขาไม่มีโต๊ะ
ผู้หญิงมีโต๊ะของเขาแต่เขาเป็นโต๊ะเล็กๆเขาแบบว่าเขาไม่ได้เปิดโต๊ะใหญ่ไงคือผู้ชายต้องเปิดโต๊ะใหญ่
อ๋อ อ๋อ
แต่เขาเนี่ยเหมือนเป็นแขกทั่วไป
เออ
ที่มาเหมือนไปมาแดกเหล้าแล้วไม่มีโต๊ะแต่เขาก็มีเครื่องดื่มของเขา
เออ เออ
แล้วเขาก็มานั่งเว้ย
เออ
แล้วเขาก็จะมีคนอ่ะพาพวกแขกหน้าตาดีๆเหล่านั้นอ่ะมานั่งกับเรา
เออ
15 นาทีก็อยู่ที่มึงว่ามึงน่าเบื่อไหมถ้ามึงไม่ชวนเขาคุยเขาก็ลุกไป
เออ คือเป็นวัฒนธรรมเขาเลย
ใช่
ผู้หญิงเขาเป็นอย่างนี้เลย
กูอ่ะกูให้ดูรูป ผมอันนี้อ่ะ
อันนี้ผมไม่รู้เลยนะเรื่องความผมไม่เคยไปเกาหลีไงไม่รู้ว่าผับหรือที่เที่ยวเกาหลีเป็นยังไง
เดี๋ยวค่อยดูรูปแต่ละคนนะ
คือสวยเลยน่ารักเลย
น่ารักอ่ะ
สไตล์แบบเหมือนในซีรีส์ไหม
คือไม่น่ารักเท่านางเอกซีรีส์เพื่อนแต่
อ่า
น่ารักอ่ะเฮ้ยหารูปไม่เจอว่ะ
อ๋อแล้วก็แลก IG กัน
ขอมาเว้ย
ขอ IG มาตาม IG
อ่ะพูดเป็นไรช่องมึงอ่ะพูดไปเลย
แล้วเขาตกใจไหมแบบเขา follow คนคุณกลับไหม
เขาฟอลกลับเว้ยแต่ว่า
เขาตกใจโอ้โหเป็นล้านคนตามเป็นล้าน
ก็ บางคือเขาก็พูดอังกฤษกันบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ค่อยได้ว่ะ
ผมเคยเจอนะคนที่ไปเมืองนอกเงี้ยแล้วขอ IG ผมเงี้ยแล้วเขาเห็นแบบ
ตกใจอ่ะ
ตกใจโอ้ยเฮียมึงเป็นใคร
เอาง่ายวันแรก
คุณเป็นใครในโลกนี้แบบโอ้โหไม่ย้อนนั่นจังวะ
ตอนแรกกูไม่บอกไอจีแล้วเขาก็ไม่ค่อย
อ่า อ่า สนใจ
สนใจเพราะว่า
อ่า
บ้านเขาคนหล่อเยอะไง
อ่า
เฮียพอสุดท้ายกูก็ต้องแบบว่าเล่นมุกแบบ
อ่า
ขอ IG อะ
อ่า
โชว์ยอด
เสร็จเลย
<laughs> follow อะ
เสร็จเลยอย่างงี้
ก็คุยเยอะกว่าปกติ
ก็คือดีขึ้นเลย
คุยเยอะขึ้น
ต้องใช้วิธีนี้
มึงไปดิ
ต่อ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 
ก็อย่างงี้
พอมาเขาพามาที่โต๊ะแล้วไงต่อ
พอมาที่โต๊ะเราก็ต้องชวนคุยไปเพื่อน
อ่า
แล้วก็สัก 15
แล้วคุยภาษาอะไร
อังกฤษก็บางคนคุยได้บางคนคุยไม่ได้
ก็แบบ ภาษามงภาษามือไป
คน คุยถ้าคุยไม่ได้ก็ซวยไป
ช่วยกันคุยไป
ช่วยคุยไปแบบว่า 15 นาทีเขาก็จะย้ายไปโต๊ะข้างๆโต๊ะข้างเลยนะอยู่เงี้ย
อ่า อืม อ๋อวนโต๊ะเหรอ โต๊ะข้างๆคือผู้ชายโต๊ะข้างๆ
ไม่ใช่โต๊ะข้างเลยแม่งย้ายโต๊ะข้างแล้วอีกโต๊ะอื่นน่ะ
เออ อืม
ก็จะไปนั่งโต๊ะเรา
อ๋อคือวนมาเหมือนเก้าอี้ดนตรีเหรอ
แต่ทั้ง เขาอยู่ตีแต่เขาไม่ใช่เด็กเราเขาไม่ใช่อะไรนะเขาคือแขกแล้ววัฒนธรรมคุณจะชวนเขาไปต่อได้ไหม
เออ ก็อยู่ที่เราแล้ว
เมื่อผมตอนนั้นผมชวนเขาไปต่อเพราะว่าผมไปนั่ง
อ่า
แล้วบังเอิญนะผมชวนพี่นิชคุณ
อ่าพี่นี่คุณมาด้วย
แล้ว มา
คุณไปเจอพี่นิชคุณที่นู่น
ที่เกาหลีเขาก็มานั่งดิ้งเป็นเพื่อนผมแต่ผมมาโกหกคนเกาหลี
อ่า อ่า ว่า
คือผมมาชวนพี่คุณไปเที่ยวต่อ
อ่า
พี่คุณเขาไม่ไปเพราะเขาบอกว่าวันรุ่งขึ้นอ่ะ
อ่า ก็มีงานมีนู่นอ่า
เขามีงานเขาต้องบินไปต่างประเทศ
อ่า
ผมก็โกหกคนเกาหลีว่า
ว่าพี่คุณไปด้วย
นิชคุณไปด้วย มึงเชื่อไหมแท็กซี่3 คัน
ตาม
ไอ้เหี้ยตามไปแดกกันนะ3 คัน
เอาแล้วพอเขาไม่เจอทำไง
ผู้หญิงมา10 คนเพราะเขาไม่ใช่นิชคุณเหรอเหล้าหมดกลับหมดเลย
อืม ให้คุณเลี้ยงเหล้า
ใช่
และหนีหมดเลย
ผมกับเพื่อนต้องเลี้ยงเหล้า2 คนสุดท้ายจากผู้หญิง10 คนน่ะนิชคุณไม่อยู่อะกลับหมดเลยเหลือแค่ผมกับเพื่อนยืนหัวโด2
จบ
คน
แต่สนุกไหม
มัน
มัน
กูชอบว่ะ
คือมันทำไงบ้างแบบไปแบบ
ประสบการณ์ชีวิตว่ะ
ก็คือแบบไปเที่ยวผับแบบเหมือนเที่ยวผับ
แต่คือก็ไม่ได้นัวไม่ได้อะไรนะเพื่อนแต่ว่า
อ่า มันแบบมันสนุกมันลองมัน
มันตื่นเต้นนะไอ้เหี้ยมันเป็นแบบว่าประสบการณ์ใหม่ๆอะเพื่อน
คุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ว่ามันสนุกเออ
มันสนุกมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เมืองไทยที่เราไม่มีอะแต่ไปที่นู่นแล้วก็สนุกดีคือมันไม่มีใครรู้จักเราอะใช่ปะล่ะ
เจ๋งว่ะ เออเออ เออ เออนี่เป็นการเที่ยว
ไปดิมึงไปกับกูดิ
เออนี่ประสบการณ์หนึ่งประสบการณ์
หนุกๆเลย มึงไปเลย
เฮ้ยเรื่องนี้เจ๋งเรื่องนี้เจ๋งเรื่องนี้เจ๋ง
ไป คุณไปกับผม
เที่ยวผับเกาหลี
ไปกับผมเลยคือไม่ต้องทำอะไรเลยตอนเช้าไม่ต้องถ่ายขับอย่างเดียว
นอน
นอนตอนคืนก็ถ่ายไม่ได้ด้วย
เก็บแรง
เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังเก็บแรงแดกเหล้า
เก็บแรงเที่ยว
ก็คือเอางี้ผมไปกับโกบอยอ่ะ
อ่า
คุณใช่ไหมว่าผมแทบไม่ได้เจอโกบอยเลย
คือแยกกันเลย
พอไลฟ์สไตล์ต่างกันเว้ย
เอาโกบอยไปไหน
โกบอยครัชเนี่ยคือผมกลับมาตอนเช้า
โกบอยครัชเนี่ยไปไหน อ่า
ผมกลับมา 7-8 โมงเช้า
อ่า
ผมนอนโกบอยครัชตื่นโกบอยครัชเขาก็จะออกไปถ่ายรูปออกไปเดินเล่นออกไปดูนู่นดูนี่
อ๋อ อ่า อ่า
แต่บางกลางวันผมไม่ตื่นไงผมหลับผมตื่นเย็นผม
อ่า เพราะว่าคุณเที่ยวถึงเช้าเลย
ตื่นเย็นกินข้าวมื้อเย็นกันปุ๊บโกบอยเข้าโรงแรม
อ่า อ่า
ผมกินเหล้าต่อ
สลับกันงี้
สลับกันตอนกลางคืนโกบอยนอนผมเที่ยวกลางวันผมนอนโกบอยเที่ยว
อ่า อ่า
อย่างนั้นเลยโอ้มันเพื่อนคุณมาไปกับผมเถอะ
แล้วคือโกบอยนี่คือเขาจะเที่ยวแบบไปถ่ายรูปไปตามแลนด์มาร์คนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาไปแล้วเขารู้สึกว่าเขาแก่ไปแล้ว
อ่า
คือเขาไปแล้วเขารู้สึกว่าเขาแก่ไปเขาไปแล้ววันแรกเขาไป
เขาไม่เที่ยวผับ อ๋อไปแล้วมันหนักเกินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเขารู้สึกว่าเขาแก่ไปแล้วอะ
ได้ข่าวเหมือนกันว่าพวกเกาหลีนี่เที่ยวผับโหดมาก
โอ้โหมันมาก
เถื่อนแบบโหดมาก หนักเลยอะ
ที่กูหาไอจีไม่คือผมไม่ได้แบบว่าจีบเป็นกิ๊กเป็นอะไรเงี้ยแต่ผมเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนอะ
เดี๋ยวผม อ่า ก็คุยเล่นๆน่ะผู้ชายอะคุยเล่นๆ
เป็นเพื่อนกันก็คือไปแล้วมันก็อยากมีแบบ
contact ไว้ก่อนไม่รู้จักกัน
มาเที่ยวอะ เฮียหาไอจีไม่เจอว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จำชื่อไม่ได้ว่ะเพื่อน
ไว้คุณพาผมไป
เออได้
เฮ้ยแต่ผมชอบเลยโหไม่เคยไปเกาหลีว่ะทุกคนพูดเหมือนคุณหมดเลยนะ
โหมันเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
ว่าผับเกาหลีนี่คือหนึ่งในที่สุดในโลก
โอ้โหมันเพื่อนแต่สำคัญคือมึงจะหมดเงินกับการแดกเหล้าเยอะมาก
เยอะมาก เท่าไหร่วันนั้นมึงเสียเท่าไหร่บอกได้ปะ
วันละเป็นหมื่นอะยังต่ำอะ
วันนั้นที่แบบ10 กว่าคนนั่นน่ะถ้าเช็คบิลออกมา
โอ้โห 30,000นะ
คือเช็คไม่ใช่นี่คือหารยังหาร2 คนคนละ30,000
30,000นี่คือน้อยนะคือ2 ขวดนะเหล้าอะไรเงี้ย
คนละ30,000
เหล้าหมดก็ไปเดินละเปิดโต๊ะต่อไม่ไหวละเขาไปเดินละเดินซื้อตามบาร์แดก
ก็คือ แล้วเขากินอะไรกินเหล้าอะไรก็เหล้าทั่วไป
วอดก้าเว้ย
เขากินโซไม่ใช่โซจูไงโซจูนี่คือเปิดหัวก่อนเผาหัว
โซจูคือไปเผาหัว มึงก็ต้องไปนั่งเผาหัวก่อนไปแดกโซจูก่อนเผาหัวไปกับกูดิหมดโควิดอะ
ไป
ง่ายๆเลยเกาหลีไปนี่ก็ได้ศุกร์นะเสาร์เที่ยว2 วัน
อาทิตย์กลับ
อาทิตย์ค่ำกลับบินไปพฤหัสค่ำถึงศุกร์เช้าพักผ่อนศุกร์เที่ยวเสาร์พักเสาร์คืนเที่ยวอาทิตย์เย็นกลับบ้าน
กลับบ้าน
เอาไป
น่าสนใจ
ไปเลยไปกับกู
ไปเดี๋ยวนิกกี้พาเที่ยว
ไป เดี๋ยวผมพาไอ้นิวเสียคนเอง
ไป
มา
<laughs> โอเคโหนี้สุดยอดมันมาก
คุณต้องเที่ยวช่วงวัยรุ่น
ใช่ช่วงนี้แหละช่วงนี้แหละ
ไอชีวิตแบบนี้นะผมพูดกับ FC ของนิวนะ
ตอนนี้มีแฟนด้วย
ที่เราทำนะคือทำตอนวัยรุ่นเพราะถ้าเกิดทำตอนแก่แล้วอะไม่ไหวคุณแก่แล้วคุณไม่ไหวนะ
ใช่ถูกต้อง
ขอบคุณมากเพื่อนที่ชวนมา
ขอบคุณมากนะที่ผม
ได้
ขอบคุณมากที่มาเดินเล่นไม่ใช่ขอบคุณมากได้ทูรถผม
ทู ได้แล้วฝากไปกด sub ช่องผมด้วย
ครับผมฝาก
นะครับ
FC นิกกี้นะครับผมฝากกด sub ช่องผมด้วย
หรืออยากให้นิวไปทำอะไรกับผมนะครับคอมเมนต์มานะครับ
ทำอะไร
อยากเห็นไอ้นิวเสียคนมั้ยนะผมพาไปเอาไหมเสียคนกู
ผมทำอะไรคุณทำไมคุณพูดจาอย่างนี้ทำไมคุณ
แล้ว ผมจัดหญิงให้คุณดีกว่า
จัดหญิงคุณคิดว่าผมชอบหญิงยังไงผมไม่ค่อยอยากมีแฟนในวงการนะ
คุณดูยากว่ะ คุณดูยากว่ะ
คุณรู้จักคนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยไหม
คุณเป็นคนลึกลับ
ลึกลับยังไงวะ
สำหรับคุณผมว่าถ้าดูจากแฟนเก่าคุณคุณชอบคนนิสัยน่ารักไม่ต้องสวยอะแต่เป็นคนแบบ คิดบวก
แล้วตอนนี้คุณมีสาวไหมตอนนี้ มีอย่างงี้เอามึงอย่างงี้ เอาหนีเลยสัสไอ้เหี้ยนี้
ไปแล้วเฮีย
เอามึงเอาเฮ้ย
ไปเลย
ผมล็อกรถอยู่
ไอ้เฮียเปิดเลยไป
ฮะผมล็อกรถอยู่คุณไปเลยเหรอ
กูไปได้สัส
เอาเฮ้ย
ไปเอาไปกู
โอเคเจอกันเพื่อนเจอกันเจอกันเจอกันเพื่อนเฮ้ยไปอย่างนี้เลยเหรอ
เจอกัน ไปแล้วไปแล้ว
โชคดีเพื่อนเจอกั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 นเพื่อน
เฮียกี้นะ
อย่างนี้เลย